สถานี อุดรธานี
มาแล้วนะครับขบวน 418วันนี้ได้หัวฮิตาชิหมายเลข
ขบวนรถที่ถึงสถานีชุมทางบัวใหญ่
4513 นะครับ
เวลา
ทำกลับมาโคราชหรือเป็นสำรองอยู่โคราชนะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เปิดการจำหน่ายตั๋วแล้วโปรดติดต่อซื้อตั๋วได้ที่ตู้จำหน่ายตั๋วหมายเลข
อันนี้เขาประกาศตั๋ว 417 นะ
1 ท่านผู้โดยสารท่านใดขึ้นโดยสารบนขบวนรถโดยไม่มีตั๋วนอกจากจะเสียค่าตั๋วตามปกติแล้วยังต้องเสียค่าธรรมเนียมการซื้อตั๋วบนขบวนรถเพิ่มขึ้นอีก
มันก็มีช่องเดียวไหม พอดีไม่ใช่ iPhone นะ มันเลยไม่มีกันสั่นให้
ขบวนรถด่วนพิเศษ รถด่วน รถเร็วท่านละ250 บาท
เอาบังฉัน
และตั้งแต่ขบวนรถอื่นๆท่านละ 100 บาท
คุณพี่บังฉันได้อย่างไร
จึงขอความร่วมมือท่านผู้โดยสารโปรดกรุณาซื้อตั๋วให้เรียบร้อยก่อนขึ้นขบวนรถด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับพี่ก็ว่าจะออกจากบ้านตี 1อยู่แล้วเพราะว่าผมก็ต้องออกก่อนเวลาอยู่แล้วไง
อ้าว วันนี้ว่างๆนะจริงๆ ประตูแรกเขาเลยนะ ชึบ ชื่อหมาเกิดแล้วทุกคน โอ้โห อันนี้คือ แป๊บนึงฮะ พี่ครับพี่ครับ ใช่อันนี้ข้างนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนนั่งฝั่งนี้ดีกว่า กล้องอยู่ฝั่งนี้ทุกคน
อาจารย์ชุดทางเรียนเนี่ยปล่อยรถยางท้องถิ่นขบวนที่48รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีนครราชสีมาจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่3โปรดการที่นั่งด้วย เดี๋ยวส่งผู้โดยสารไปรถข้างหน้า
เอาไม่เปิดหวีดเฉย ขบวน 418 เข้าสู่สถานีรถไฟโนนทองหลางนะครับผม สถานีรถไฟโนนทองหลางน่าจะเป็นสถานีที่มีอาคารเก่าอยู่ตรงข้าม สถานีนะจะเป็นตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะ เราอ่านก่อน สถานีอนามัยโนนทองหลางนะจะมีอันนี้ติดอยู่ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพานั่ง 415 มาสำรวจนะ เปิดวีแล้วเว้ย ต่อไปสถานีต่อไปที่จะถ่ายคือสถานีเมืองคงและบ้านดอนใหญ่นะ ขบวน 418 เข้าสู่สถานีรถไฟเมืองคงครับผม วันนี้เวลาดีนะตามเวลาเลย เข้าก่อนประมาณ1 นาทีนะตอนนี้เข้า 17:25 หรือว่านาฬิกาเราเสียก็ไม่รู้ สาวเยอะนะ
โปรดทราบที่นี่สถานีเมืองคงที่นี่สถานีเมืองคงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงที่สถานีเมืองคงโปรดตรวจสอบสัมภาระสิ่งของท่านนำลงจากรถให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยครับรถจอดเทียบชานชาลาที่สองเป็นรถท้องถิ่นขบวนที่18จุดรับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีนครราชสีมาครับ สถานีเมืองคงสัญญาณปล่อยรถท้องถิ่นขบวนที่48จากสถานีเมืองคงไปได้รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านดอนใหญ่เป็นสถานีต่อไปครับ
เดี๋ยวเราจะไม่ถ่ายสถานีบ้านดอนใหญ่นะตลอดสถานีโนนสูงเลยนะเดี๋ยวถ่ายที่โนนสูงเลยนะเพราะว่า ขอตัวไปเข้าห้องน้ำนะ <laughs> แล้วก็จะเอาเวลาไปตัดต่อวิดีโอด้วยนะ ตอนนี้อยู่ที่ ไปอยู่รถเนินถั่วแปบนะครับผมตอนแรกจะไม่ถ่ายแต่ว่าถ่าย เดี๋ยวมาเล่าสักหน่อยว่ากี้เข้าห้องน้ำไปประมาณช่วง2สถานีเลยนะเข้านานมาก พอดีปวดหนักนะข้าวผัดทำพิษข้าวผัดบูดเนี่ย มายืนตรงนี้สบายมากตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างมือพอดี เราเลยมายืนตรงนี้เพื่อถ่าย ถ่ายดี เอาจริงป่านนี้ต้องใช้สัญญาณไฟสีได้แล้วนะฮะแต่ว่าเขาไฟฉายสัญญาณไฟฉายสำหรับรถน่ะ แต่ว่าเขายังไม่ใช้สักทียังใช้สัญญาณธงเหมือนเดิมอยู่เลย ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ ขบวน 418 เข้าสู่สถานีรถไฟบ้านมะค่าครับผม
ต่อไปที่สถานีบ้านมะค่าสถานีบ้านมะค่า สถานีลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระครับ
กระแทกแรงๆกันนะอ๋อสุดมากที่นี่ เรียบร้อยดี ไหนจะไม่ถ่ายวะ <laughs> เหมือนจะรอผู้โดยสารนะครับผม โอ้ นายสถานีให้ธงแดงนะครับ แต่ว่าเราจริงๆออกได้เหอะออกได้แล้วเหอะรถก็ไม่ได้มีปัญหาเลยนี่ น่าจะรอผู้โดยสารนะทุกคน หรือรอทำเวลาหรือไงซิ่งเกินเข้าก่อนเวลา นายสถานีให้ธงแดงอยู่เลยนะ เจอกันอีกทีสถานีรถไฟบ้านดงพลองครับผม ขบวน 418 เข้าสู่สถานีรถไฟบ้านดงพลองนะครับผม เอาวันนี้คนประกาศมาเป็นนายแทนแล้ว พี่ปูนะเนี่ย เซ็นเซอร์เตือน โอเคฮะตอนนี้ออกจากสถานีรถไฟบ้านนงพลองแล้วเจอกันอีกที่สถานีรถไฟโนนสูงซึ่งเป็นปลายทางของคลิปนี้ครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าสู่สถานีรถไฟโนนสูงแล้วแต่ว่าแทร็ก ไฟสัญญาณไฟเมื่อกี้เป็นสีเหลืองนะแสดงว่าข้างหน้าจะต้องมีไฟแดงอยู่ ซึ่งแน่นอนว่า 418 เหมือนจะเปลี่ยนทางวิ่งที่โนนสูงหรือเปล่านะเพราะว่า ช่วงวันที่ 6 พฤศจิกายนที่เราไปถ่ายอันนี้กันนะ 418 วิ่งทาง 3 ใช่ไหมนั่นแหละนะแทร็กประแจน่าจะมีปัญหา หรือใดๆก็ตามฮะน่าจะเป็นที่แทร็กประแจด้วยใช่ไหมตอนนี้เบาละ ปกติ 418 418 ผ่านตอนนี้ต้องแรงกว่านี้นะ <laughs> วันนี้เข้าชั้น 3แล้ว เฮ้ยทำเวรทำกรรมกันอีกแล้ว แต่ก็ดีนะฮะชั้น 3แล้วไม่ต้องเดินไกลมากเพราะคนเดียวรับเขามารอรับเราอยู่ฝั่งนี้ นั่นไงเข้านี้จริงๆด้วย ใช่ไหมทุกคนประแจ ดูแท็กดูแท็ก อย่าให้ดูแท็กนะ ดู แท็กให้เราเลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวาอีกแล้วเหรอ ทุกคนแต่จะมีมันช่วงหนึ่งนะที่เรานั่ง432นะเราจะเข้าชั้น 3เนี่ยนะเพราะว่าแท็ก ประแจบ้านกระโดนมีปัญหาแต่วันนี้น่าจะแท็กประแจโนนสูงนี่แหละนะฮะไม่น่าจะแท็กประแจกระโดนหรอกนะ เพราะรอบก่อนแท็กประแจที่โนนสูงมีปัญหาก็ เขาเลยไม่ให้วิ่งอ่ะวันนี้ต้องมีการรับกรฟ.ด้วย คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะที่จะเปลี่ยนที่จะเป็นคลิปของถ่ายรถไฟไปนะกับเฟิร์นนะพรุ่งนี้จะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นโนนสูงพาทัวร์แล้วนะ พรุ่งนี้คือวันที่10พฤศจิกายน2567นั่นเองนะ เอ๊ะ กูเล่นวิบากกรรมให้กูอีกแล้ว ใครรู้ว่าแผ่นนี้เปิดยังไงก็สอนหน่อยนะ โอเค เปิดเองแม่งเลย เปิดยากหลายเราเปิดเองเลยนะ อย่าว่างั้นนะพอดีว่าเราต้องการความสะดวกสบาย เราเลยเปิดเอง <laughs> ขอดูก่อนนะว่าคนที่เรามารับเราเนี่ยอยู่ตรงไหนวะ น่าจะเป็นที่ ประแจนะของ ทางสถานี
โปรดทราบที่นี่สถานีโนนสูงที่นี่สถานีโนนสูงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ขึ้นรถสถานีโนนสูง
กระแทกดังตึ๊บเลย
ก่อนลงจากรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระทุกท่านที่เตรียม มา ครับ
อ้าว อ้าวได้อย่างไรได้อย่างไร ดีนะยาวดีนะยาว แม่ระดับเราเปิดวีดสั้นใส่เราไม่ได้นะ <laughs> โอเคนะตอนนี้ วิ่งเข้าอันนี้เหมือนเดิมนะแท็กประแจเรามีปัญหาจริงด้วย โอเค ไปแล้วครับบท418เจอกันทีคลิปหน้ากับช่องโนนสูงพาทัวร์ครับลาก่อนสวัสดีครับ